อย่างอันนี้ anencephaly ก็แปลว่าไม่มีใช่ไหม ไม่มีส่วนที่เป็นอ่า brain นะ tissue ไม่มีส่วนที่เป็น skull คอยเอ่อปกป้องเขานะ เพราะฉะนั้นอันนี้อย่างที่เพื่อนบอกเป็นได้ทั้งเรื่องของ genetic ไม่รู้ตอนที่อาจารย์เขาสอนเลคเชอร์เขาได้ระบุไหมว่าเป็นยีนเป็นโครโมโซมอะไรตรงไหนยังไง ลองไปดูนะลูกนะ อาจารย์ก็ไม่ไม่ลงรายละเอียดตอนนี้นะ อ่า อาจจะเป็นเรื่องของ genetic ก็ได้ หรือจะเป็นเรื่อง environment อย่างเพื่อนบอกใช่ไหมนอกเหนือไปจากนั้นงั้นเวลาที่สมมุติเราจะเป็นเป็นคุณหมอสูอย่างเงี้ย มีคนไข้เข้ามาฝากครรภ์อะไรกับเราเงี้ยงั้นสิ่งจำเป็นก็คือการให้ supplement ต่างๆนะ iron อ่าโฟเลต บี สิบสอง อะไรพวกเนี้ย เพราะว่าอย่าง บี สิบสอง กับโฟเลตมันจะเป็นตัวช่วยสร้างในส่วนที่เป็นระบบอ่าพวก neuron ต่างๆนะลูกนะเขาเรียกแล้วใช่ไหมโอเคอ่ะอ่ะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นบางทีมันเป็น by chance มันเป็น individual อาจจะไม่ใช่ genetic ก็ได้ดังนั้นบางทีก็อาจจะอ่าครั้งนี้ก็จบไปครั้งหน้าก็เดี๋ยวอาจจะเริ่มต้นใหม่ได้ บางทีมันเป็นในขบวนการพัฒนาของเขานะเป็น defect ในการพัฒนาเป็นครั้งก็ได้ หรือเป็นเรื่องยีนก็ได้นะคะ ยังไม่รู้แน่นอน โอเค